นี่ครับ อะไร ที่ทำบ่วงนะครับ ที่ทำบ่วงนะครับ เป็นลิ่มนะครับ เชือก ตัวนี้จะเป็นลิ่มนะครับ จะเป็นลิ่มที่ ใช้ ดักหนูนะครับ คือตรงนี้นะครับ เราจะแหย่นะครับ เราจะแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราจะแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ มองเห็นว่าไม่รู้นะ แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหนูเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราจะหนูเขาจะเข้าไปชนตัวข้างในนะครับ หนูก็เข้าไปชนตัวข้างในนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ เราจะผูกเชือกผูกทำเป็นเงื่อน นะครับ แบบนี้นะครับ นี้นะครับ เห็นอยู่ป่ะล่ะ ทีนี้นะครับ เวลาหนูเข้าไปนะหนูก็จะเข้าไปชน ตรงนี้นะครับก็จะดีด โอ้โห นี่นะครับ วิธีอีสานครับวิธีดักหนู วิธีดักหนูอีกแบบหนึ่งนะครับ แข็งเหมือนกันนะ ชึบ นี่นะครับ และบ่วง ของเราก็จะ เอาเชือกลงมาทางนี้ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะดึงเชือกเข้าร่องแล้วทำเป็นร่องไว้นะครับ ดึงเชือกเข้าร่องนะครับ ดึงเชือกเข้าร่องนะครับ นี่นะครับ เชือกจะอยู่ในร่องขอบไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ แล้วพอ หนูเข้าไปนะครับ หนูจะเข้าไปชนริมข้างในนะครับ นี่นะครับ อยู่แล้วนะครับ
เจ้าอันไหนเห็ด เอาไปแล้วไงเรียนต่อ ป้องอะไร ป้องยังก็
ก็จะลักษณะนี้นะครับ
เขา
แต่ไม่มีใครทำขายนะครับ
ป้อง
ไม่ค่อยเห็นใครทำขาย ส่วนใหญ่จะทำใช้เองนะครับ เขาก็ไม่ซื้อกัน ถ้าทำขายมันก็ไม่มีใครซื้อ
กาแฟเขาป้องกาแฟ ยินบ่ เขาป้องกาแฟเฮ็ดใส่ป้องกาแฟ
4อันนะครับ วันนี้เราทำได้4อัน ทำตั้งแต่เช้านะครับ ได้4อันนะครับ นี่ถ้าเที่ยงแล้วนะครับ ทำแต่เช้าได้4อัน ทำเรื่อยๆนะครับ ปกติจะทำเป็น10ครับ อันนี้ทำเล่นๆครับ เดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ทำเล่นๆนะครับ จะเจาะรูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีดักหนูแบบวิธีอีสานของเรานะครับ เชือกตัวนี้ก็จะไม่ตัดออกนะครับ จะเอาไว้ผูกนะครับ เวลา หนูมันติดนะครับ เราก็เผื่อมีแมวป่าแมวอะไรมาเจอมันก็จะลากหนูไปกินนะครับ มันจะลากกับดักเราไปด้วยนะครับ ผมก็เลย ต้องทำเชือกผูกไว้ทุกอันนะครับ เชือกปลายสายต้องมีทุกอันนะครับ ที่บ้านคุณเรียกอะไรนะครับ ดูนะครับ ได้4อัน เดี๋ยวลองดูครับ เย็นนี้ มีสิทธิ์ เดี๋ยวตอนไปถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวจะเอาปืนไปด้วยนะครับ เผื่อได้ยิงนกนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ แล้วตอนไปดักก็จะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยว ใครมีแนะนำเกี่ยวกับเหยื่อนะครับ ว่ามีเหยื่ออะไรที่จะ หนูมันจะชอบนะครับ ก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามา ได้ครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับกับดักเรา ประมาณนี้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ เจาะ มาใช้ไฟเจาะ สว่านเจาะ หรือไฟเจาะก็ได้แล้วก็ทำร่องข้างในอย่างนี้นะครับ ทำร่องให้เชือกมันอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าวิธี ดัก <coughs> อันนี้ยังตัดเชือกไม่เสร็จนะเอาที่ตัดเสร็จนะครับ นี่นะครับ เราจะดึงลงมาอย่างนี้นะครับ เกี่ยวฟึบ เกี่ยวฟึบนะครับ พอเกี่ยวเสร็จนะครับ เราจะเอาลิ่มตัวนี้ยัดเข้าไปในรูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ลิ่มนี้ก็เอาไว้ให้หนูเวลาหนูจะเข้าไป กินเหยื่อข้างในนะครับ แต่อย่าลืมดึงเชือกตัวนี้ลงมานะครับ มันพอมัน ลิ่มมันหลุดปุ๊บก็จะดึงคึบรัดคอเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ถ้าทำจริงๆจังๆก็ วันหนึ่งก็ได้เป็น30 อันนะครับ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ30 อันถ้าทำจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาเชือกลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เย็นนี้ติดตามชมคลิปครับเย็นนี้นะครับ ติดตามชมคลิปกันต่อครับเย็นนี้นะครับ